วันนี้เราจะมารีวิวตัว NUVI 1250 กันนะคะ เรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าว่าข้างใน NUVI 1250 จะมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มต้นจากตัว GPS นะคะ ตัว 1250 หน้าจอจะขนาด 3.5 นิ้วค่ะ มี Junction View แล้วรุ่นนี้ค่ะ แกะดูข้างใน ก็จะมีที่ยึดติดกับกระจกหน้ารถยนต์นะคะ คลิปที่ยึดติดกับ GPS เวลาเราใช้งานจริงเราก็ประกอบกันเข้าอย่างนี้ เพื่อยึดติดกับกระจกหน้ารถยนต์ค่ะ แผ่นเพื่อวางกับหน้าคอนโซลรถยนต์ ที่ชาร์จไฟในรถยนต์ และสุดท้ายก็จะเป็นใบรับประกันสินค้า พร้อมกับ CD เผื่อลูกค้าต้องการจะสลับภาษาของแผนที่จากไทยอังกฤษอังกฤษเป็นไทยค่ะ ทั้งหมดนี้ NUVI 1250 เราจำหน่ายอยู่ในราคา 3,900 บาท พร้อมแผ่นกันรอยให้ 1 แผ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ